สวัสดีครับ เวลาฟังข่าวเศรษฐกิจ เคยได้ยินชื่อ S&P 500 แล้วเกิดคำถามในใจไหมครับว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดในโลกการเงินกันแบบง่าย ๆ เลยครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเศรษฐกิจที่มันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากๆ อย่างของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตอนนี้สุขภาพของมันเป็นยังไงกันแน่ คำตอบก็อยู่ในนี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่า S&P 500 ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนกับเรียกว่าเป็นประหลอดวัดไข้ทางเศรษฐกิจให้กับทั้งสหรัฐ และเศรษฐกิจโลกเลยก็ว่าได้ครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นประหลอดวัดไข้ใช่ไหมครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ มันกำลังวัดอุณหภูมิของอะไรกันแน่ มาดูกันครับว่าผู้เล่น 500 รายที่ว่าเนี่ยคือใครกันบ้าง คำตอบก็คือ มันกำลังวัดอุณหภูมิของบริษัทมหาชนที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีอิทธิพลมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ทั้งหมด 500 บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเลยครับ การจะเข้ามาอยู่ในลิสต์ 500 บริษัทนี้ได้เนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ มันมีเกณฑ์ที่เข้มงวดมาก ๆ อย่างแรกเลยก็คือ ต้องมาจากอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้เห็นภาพรวมของเศรษฐกิจจริง ๆ แล้วก็ต้องมีขนาดบริษัท หรือมูลค่าตลาดที่ใหญ่ตามเกณฑ์ และที่สำคัญเลยนะครับ ต้องมีกำไรสม่ำเสมอด้วย เพื่อพิสูจน์ว่าบริษัทมีความแข็งแกร่งจริง ๆ เอาล่ะครับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ใน 500 บริษัทเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกบริษัทจะมีเสียงดังเท่ากันนะครับ มันมีระบบการปรับเทียบประหลอดอันนี้อยู่ คือ S&P 500 เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ระบบแบบว่า 1 บริษัท 1 เสียงอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าการถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าหลักทรัพย์ ตามราคาตลาด หรือที่เราเรียกติดปากกันว่า Market Cap นั่นแหละครับ พูดง่ายๆ ก็คือยิ่งบริษัทไหนใหญ่ มูลค่าตลาดเยอะๆ อย่าง Apple หรือ Microsoft เนี่ยนะคะเสียงของเขาก็จะดังกว่า มีผลต่อการขึ้นลงของดัชนีมากกว่า บริษัทเล็กๆ แบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ ภาพนี้คือชัดเจนมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าบริษัทใหญ่ๆ แค่ไม่กี่เจ้า อาจจะกินพื้นที่ไปเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดแล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นบริษัทอื่นๆ อีกหลายร้อยบริษัทรวมๆกัน มันเลยทำให้เห็นว่าปลาใหญ่ไม่กี่ตัวเนี่ยสามารถลากทิศทางของตลาดทั้งหมดไปได้เลยครับ พอเราเข้าใจเรื่องการถ่วงน้ำหนักแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราเก็ตเลยว่าทำไม S&P 500 ถึงกลายเป็นเหมือนไม้บรรทัด หรือเกณฑ์มาตรฐานที่คนทั้งโลกใช้กัน ก็เพราะว่ามันครอบคลุมสักขนาดนี้แหละครับ นักลงทุนทั่วโลกเลยใช้ S&P 500 นี่แหละ เป็นตัวเทียบผลงาน แล้วก็ใช้วัดชีพจรของเศรษฐกิจโดยรวมด้วย หลักการมันง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ถ้าดัชนีมันวิ่งขึ้น กราฟเป็นสีเขียว ก็แปลว่านักลงทุนแฮปปี้ เศรษฐกิจกำลังไปได้สวย แต่ในทางกลับกัน ถ้าดัชนีมันร่วงลง กราฟแดงเถือก นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วล่ะครับว่า เอ๊ะ เริ่มมีความกังวลกันแล้วนะ เศรษฐกิจอาจจะกำลังมีปัญหา แล้วบทสรุปของเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร ก็คือ S&P 500 เนี่ย มันเป็นมากกว่าแค่รายชื่อหุ้นธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือเรื่องราว คือภาพสะท้อนของเศรษฐกิจอเมริกาที่แบบ dynamic มากๆ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถูกเล่าผ่านประหลอดวัดไข้แท่งนี้นี่เอง และนั่นก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ในโลกที่เศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ ประหลอดวัดไข้แท่งนี้ที่ชื่อ S&P 500 เนี่ย มันจะยังเป็นเครื่องมือที่เราเชื่อใจได้มากที่สุดอยู่หรือเปล่า